รองผู้อำนวยการนันทลักษณ์
<coughs>
สมมุติกล่าวรายงานต่อ
โอเค
ประธานพิธี
อืมใช่
นันทลักษณ์นี่เป็นผู้หญิงใช่ไหมนะ
ใช่ผู้หญิงเพื่อนพ่อไง ครับ
เนอะ
ครับ
อืม ผู้อำนวยการนันทลักษณ์สถานศึกษา
คือ ตอนนี้เสียงอาจจะดูเด็กๆแต่ว่าไม่ได้เป็นเด็กนะ
ก็
โอเค
ปิดมันจะเป็น
ชีวิตเราเนี่ยคือแลกกันนะ คือเรา
กล่าวรายงาน
กับรายเรียนรายการ รายการไก่
ของนักเรียนหอพักแคที่
นะ ตักตักตักโอเค
นี่
รายการไก่
ของนักเรียนหอพักแคที่อยู่ที่ไหน
รายการไก่นะครับ
ฮะ
ฮะ อะไรเหรอ
เขาบอกว่า การแสดงละครประวัติศาสตร์ความเป็นมาของของวันคริสต์มาสของนักเรียนหอพักแคที่ เรียมาเรีย
ไม่รู้นะไม่รู้จักโอเคครับ
เหรอ
แรกก็หาซีหาซีหาอะไรไปก่อน
นี่ก็คือวันเป็น
ครับนี่ คือใครอยากกับใครอยากได้ทักทายกันผมก็ ดูชื่อโปรแกรมได้นะครับ
ทีม การแสดงของนักเรียน
คือสนับสนุนเขา
ห้องเรียนพิเศษสนับสนุนอนุบาลหนึ่ง
โอเคครับ รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าถ้าทุกคนเกิดมาใหม่แล้ว แล้วก็ชีวิตใหม่ก็ตัดไม้ ทีแรกเราจะสร้างบ้านเป็นกระติบไม่ดูสิ
ชั้นประถมศึกษา
ครับ
ปีที่หนึ่ง
คือจังหวะนี้เรา เราไม่เราเล่นในสมาร์ทโฟนนะคะไม่ได้เล่นในคอมอะ
ต้อนรับ
ไม่มีปัญญาโหลดค่ะโทษด้วยนะโอเค
รับ ประกวดภาษาออกน้อยและมอบรางวัล
ก็ตัดไม้ไป
เยี่ยม
ถ้าเกิดว่างจริงๆจะหาคน มาเล่นด้วยให้นะ โอเคตัดไม้ต่อไป โอเคแล้วก็ไม่ได้เหมือนอ่านที่อะไรข้างบน บอกเลยครับ ก็แล้วไม่มีเพลงอะไรอยู่ด้วยเพราะว่ามันลิขสิทธิ์ไง เพลงด้วยนะโอเค แอบ คือแอปเปิลนะครับโอ้ไอ้ไบโอนี่สวยมากเลยชอบไบโอเนี่ยไบโอที่มันเป็น ดูสิเหมือนประตูนรกกำลังเปิดออก นะ
นั่นเหรอ
โอเคตรงนั้นก็มีเออรู้สึกว่า เกิดแบบนี้จะโชคดีเพราะว่า ประเทศนี้โชคดีเพราะมีหินเยอะ แล้ววันนี้จะมาสอนวิธีการเลี้ยงสัตว์ที่มีประโยชน์ครับ เอาไก่มาสักสองตัวผสมพันธุ์กัน ตึ๊บ ตึ๊บ โอเค ได้ลูกมาแล้ว โอเคได้แล้วแล้วแล้วก็ ไก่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  โอเคได้ละ โอเค ไปให้ลูกไก่อยู่กัน อ้าว โทษ โทษ sorry sorry ครับ แป๊บนึง ตัดคลิปแป๊บ มีคนโทรมา แป๊บนึง